ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม มาถึงโรงงานแล้วครับ เที่ยวที่สี่ครับ วันนี้ให้เขาขึ้นเองนะครับ ไม่ ไม่ได้ดูไม่ได้คุมนะครับ ก็ ปกติก็ถ้าผมอยู่ก็จะใส่ใส่แบบข้างหน้าก็จะสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้มาแบบเสมอเต็กเลย เสมอเต็กก็ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ตันครับ ปกติถ้าถ้าจะเอากันจริงๆก็ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ เป็นเที่ยวที่สี่ของเดือนกุมภานะครับผม เรานับหนึ่งใหม่ครับ สองสี่มาถึงโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เรามารอบสองครับ เคาน์เตอร์สองรอบที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็จัมโบ้ครับ จัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้สองร้อยสิบครับ คัสซีใหญ่ อืม แม่นจริงๆ อืม ใส่มาเสมอเต็กเลยวันนี้ เออ คนงาน อากาศร้อนด้วยแหละครับ ขึ้นก็ร้อน เขาก็เลยจัดให้แค่ยี่สิบตัน อันนี้ก็หกล้อ หกล้อครับ เดี๋ยวก็ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลากินข้าวเย็น อีกไม่กี่ชั่วโมง โอ้ วันนี้มีรถไถโรงงานมาด้วยสองคัน
บ่ว่าให้เจ้าเฮ็ดให้ข่อยจักเที่ยวหนึงสินะมันได้บ่
โอ้ แปดห้าสี่ศูนย์
เออ
อ๋อ หลากอ้อยตัดครับ
บ่ก็สิออก
ไหนก็มีแต่หกล้อครับ ไอ้หกล้อคันนี้เขาบอกว่าอะไรนะแจ้งอะไรคิวผิดนะเนี่ย
โอ้ยแล้วถูกแล้วครับ
ไม่เขาบอกว่าแจ้งคิวผิดนะหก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 ล้อคันนี้อันเนี้ยคนคนขับที่อะไรไว้ผมยาวแล้วก็มัดเนี่ย
คิดมาสองวันแล้วครับ
นั่นแหละเขาไม่ได้นะมาจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปจอดคอยข้างนอกเลยไป
โอ้ข้างหน้าเหรอ
นั่นแหละไปจอดคอยข้างหน้าเลย
รอรอรอหัวหน้าไปก่อน เดี๋ยวถอยถอยออก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาอย่างนี้มันเอาเปรียบเขาไอ้เขามาอยู่กันคืนสองคืนมาลงไปลงไปนี่ไม่ได้ไม่ได้ ทำงี้ โอเคไหมนี่
โอเค
ยอมรับไหมรับได้ไหม
ได้ได้ได้
ไปเลยออกออกเนี่ยออกได้อยู่นี่ นั่นแหละไปติดเครื่อง
ติดสตาร์ทไม่ติดครับ
รถตามติด
ครับสองสามศูนย์
เดี๋ยวให้คันหลังดันให้เดี๋ยวให้คันหลังดันให้
คันนั้นก็เมาอีกอ่ะ
เมาเมาเอาเดี๋ยวให้คันหน้าก็ได้ดอก
คันหน้านอนเพลิน
คันหน้านอนเพลินอีก โอ
อย่างยับ้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดักรถคันนี้ไว้ก่อนไม่ได้หรอกครับ รถคันนี้รู้สึกว่าจะเห็นมาบ่อยเหลือเกิน มา
ชอบโรงงานครับ
มามารอบไหนก็เห็นรอบนั้นแล้ว ไม่ได้หรอกแบบนี้
เพราะไม่วิ่งสักทีก็เห็นทุกรอบเลย
นั่นแหละ
ฮะ
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
อ่ะ
อืม
จำไม่ได้ว่าจอดกี่คืนถามดูว่า
เอาอีกคืนหนึ่ง อีกคืนหนึ่ง
<laughs>
อีกคืนหนึ่ง
เอาว่าสามคืนหรือแม่บอก
ใช่นี่จะสามคืนนี่แหละ
ถูกต้องแล้ว เขาก็ต้องนอนประมาณนั้นแหละ
ครบสามคืนถึงจอย
ครบสามคืนถึงจะได้ลง
ใครใครที่เป็นหัวแถวอ่ะจะต้องสามคืน
เออ
เดี๋ยวบอกโรงงานน้ำตา
ทุกทุก ทุกรอบเลยนะ
โรงงานน้ำตาประสาท
<laughs>
หัวหน้าจะต้องสามคืน
โอ้ ดูสิจักมัดอะไรอะไรก็ไม่รู้ดูโอ้
รถศาลพระภูมิเคลื่อนที่ครับ
นั่นแหละยังว่าเลยนี่
ที่ไม่มีกางเกงที่ไม่มีกางเกงใน
โอ้มันมัน ดู โอ้
มันน่าดูนะ
น่าดูอะไรมัน อันนี้ถ้าซื้อครบเจ็ดสีนี่ เขามาขอหวยเลยได้นี่
นี่ข้างล่างนับจากข้างล่างไปเลย ครบแล้ว
ห้าหก
โอ้ เออเจ็ดสีนี่ขอหวยได้เลยนี่
ได้ได้
โอ้ย
ให้ถูกทุกงวด
ไหวนี่
ถ้าซื้อ
โอ้ดูใส่อ้อยมา
ไม่ได้ใส่เฟียงเลย
นี่นี่นี่อันนี้ถ้าอ้อยตรงๆนี่แย่งกันใส่ได้บริษัทเนี่ย
ใช่
ยิ่งเท่าแก่ด้วยเนาะเท่าแก่ยาวๆอ่ะ
ใช่
ไปนี่โอ้ยลงปุ๊บนี่ไม่นอนบ้าน <laughs> ไม่นอนสวน
เรือสวย
ไม่มีบ้านไม่มีบ้านนอนกับเขา
<laughs> เออเดี๋ยวโอ้ <laughs>
โอเคเนาะ
โอเคแบบไหนโอเคยังไงก็คุยกันยังไม่รู้เรื่องจะมาโอเคยังไงเรา
โอเคว่าให้ให้ออกไปจอดข้างนอกโอเคเนาะ
<laughs>
เตรียมตัวจะจอดแล้ว
เออ
ตึงสายตึงสายตึง
เอาเอานั่นนั่นนั่นเขาลุกแล้วเขาลุกแล้วให้เขามาดันตูนให้ไหม
โอ้เมาเสย
เมาแล้ว
อ๋อจะไอโชเฟอร์เมา
เพื่อเมา
โอ้คนนอนเปลไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้อาศัย
อืม
เบื่อใจเบื่อใจ
โอ
มา
้
เฉยหรอก
ผู้อาศัย
เรามาโรงงานเฉยไม่เคย
<laughs>
โอ้โห
มาโรงงานสักที
โอ้
เมาเหรอ
โอ้ลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้ว
โอ
ไปไม่ได้แล้วก็ว่า
้ โอ้ลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้ไม่ไหว
ครับ
<laughs>
อ่าตอนนี้ผมนอนอยู่ประมาณสองคืนแล้วครับยังไม่ได้ไปไหน
อ๋อนอนนอนนอนสองคืนแล้ว
จะเข้าคืนที่สาม
จะเอาคืนที่สาม
ไม่ก็คือเรากลับเที่ยวละห้าร้อยคาเรงนะแล้วมันลูกเมียเขาจะกินอะไรอยู่ที่บ้านนะ
เขาเขามีข้าวกินเราอ่ะห่วงตัวเองดีกว่า
เราไม่ชอบกิน
เราอะ
เราอยู่นี่กินแต่น้ำเหมือน
<laughs> เออเราห่วงตัวเองดีกว่า
เราอยู่นี่กินน้ำเหมือนกบ
ไม่
เออ
เราก็ห่วงคนทางบ้านเหมือนกันเมียจะไปโรงเรียน
<laughs>
จะนอนยังไง
เออ
เขาจ้างกลับเที่ยวละ
จะนอน
เออ
ห้าร้อยน่ะ
พากันนอนยังไง
ดูดู ดูดูดู
เรานอนสาดนอนดินอย่างนี้ก็ดี
ดูดูสิห่วงคนทางบ้านเนี่ยไม่ดูเจ้าของเลยนะ <laughs> เจ้าของคลุกดินนั่นเลยนะโอ้
แต่ของตะบนกับช้าง
จะนอนเลยดิ
แล้วลูกผมจะไปโรงเรียนน่ะ
เออ ใช่ไหม
ค่าแรงขับห้าร้อยน่ะ
อ่า
ก็อย่างนี้วะก็บอกเท่าแกวะเอ้ยก็บอกเท่าแกก็บอกเมียวะให้ไปเบิกเอากับเท่าแกเลยเด้อ
เมียเขาบอกไม่ค่อยจะรู้หรอกเจ้าขับก็ขับไปโลดก็ว่างี้
ก็นั่นแหละเออตังก็ไปเบิกเอาว่างี้ ลองบอกเขาว่า
ถ้าเกมีให้เบิกเยอะแยะ
นั่นแหละ
ให้ท่านรายงานด้วยว่าคนขับรถ้อ้อยก็
โอ
ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ตกถ้าเป็นอย่างนี้น่ะ
ไหน เอ๊ะผมดูจากเหตุการณ์ไปแล้วผมว่าชอบมากกว่าด้วยนะ
อันนี้ฝากฝากไปฝากถึงห้องคิวว่าเปล่าครับเนี่ย
<laughs> เออ
ฝากฝากข้อความนี้ฝากไปถึงห้องคิวว่าเปล่าครับ
ผม ผมดูผมดูจะลักษณะไปแล้วนี่มาโรงงานนี่ดูสิ
ไม่ชอบหรอกเมียเมียเขาบ่นอยู่ที่
นอนคลุกดินคลุกฝุ่น
ไม่ไม่ที่พูดนี่พูดนี่
บ้านอยู่
เออ
ฝากไปถึงห้องคิวว่าเปล่าครับเนี่ยห้องคิวเขาอะ
สงสัยจะชอบเนี่ยนี่
ห้องคิวเขาอะ
เมียเขาบ่นอยู่ว่าเลิกขับได้แล้วมั้ง
ใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่เลิก
แต่เราไม่เลิกไงเราจะไปทำอะไรกิน
พอเรามานี่มันสนุก
มันไม่ได้สนุกเลยแต่แต่แต่ก็ต้องทนไง
<laughs> อยู่บ้านไม่ได้กินเบียร์ไม่บนอยู่นี่เมียไม่บน
ต้องทนเอา เออ
เออนอนต่อดีกว่า
พูดอันนี้พูดข่าวช่องไหนช่องเป็น
<laughs> นี่นี่ผมจะมาให้รถคันนี้รู้สึกว่าจะมาบ่อยให้ออก
มาบ่อยฮะ
เอาแบบนี้ป่ะครับ
จะจะจะให้ออกไปจอดข้างนอก
ผม ไม่ผมก็เจอเขาประจำอยู่
นั่นแหละ มานี่ไม่รู้ได้รอบไหนต่อรอบไหนดอกมานี่
มามั่วเลย
มาคิวสองก็เห็นคิวสองไปคิวห้าก็เห็นคิวห้าอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่ผมก็เห็นเหมือนกัน
นั่นแหละ แต่นี่มาอย่างนี้ไม่ได้ดิ
รถเร็วรถเร็ว
ทำไมไม่ติดว่าด่วน
ร้อยด่วน
เออ
คนขับบอกแล้ว
เอาให้ไว้
คนขับบอกแล้ว
เอาหยอกหยอกกันเล่นครับคลิปนี้บายบายครับผม
บายบาย